ถ้าใครอยากได้รูปน่ารักน่ารักนะ ผมว่าตรงนี้ก็แบบ แนะนำเลยอะคือ cute มากอืมอร่อยอร่อยมากจริงๆ สวัสดีครับทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ London นะครับผม ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นทริปโซโล่ของผมครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่แบบว่า ผมผมมาต่างแดนไกลขนาดนี้แบบคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงผมมีแผนอยากไปหลาย ๆ ที่เลยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีมีไปแบบไปบางที่มาแล้วบ้างนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไปทำธุระมาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มถ่าย vlog นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มทำการถ่าย vlog ละแล้วก็ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมอะอยากทำ vlog มาตั้งนานนะทุกคน ตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนเด็กกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ <laughs> เออ นั่นแหละก็วันนี้ผมจะไปที่ย่าน Notting Hill นะครับ ย่าน Notting Hill เนี่ยก็อยู่ในบริเวณเขตเมืองเคนซิงตันนะครับผม ที่จริงมันสามารถ นั่งรถเมล์ไปได้นะ ซึ่งผมก็จะนั่งรถเมล์ไปนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับถ้าใครมาที่นี่แอปพลิเคชันชื่อว่า City Mapper นะครับ ก็มันมันก็เหมือน Google Map นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะถูกดีไซน์ไว้โดยเฉพาะสำหรับการใช้ในประเทศอังกฤษนะเนาะ เออ ซึ่งอ่ะนี่ผม search ดูแล้ว ถ้าผมจะไปย่าน Notting Hill นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรถเมล์เบอร์ สี่ห้าสอง ไม่ก็เบอร์ ห้าสิบสอง นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาที แล้วเขาก็จะบอกหมดเลยนะทุกคนว่าค่ารถเมล์ประมาณกี่ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะ แล้วก็ เดี๋ยว ยังไงเราก็เดินทางกันขึ้นรถเมล์แล้วก็ไป Notting Hill กันนะครับ อ่าทุกคนครับเราก็อยู่บนรถเมล์นะ เออที่จริงอยู่แถว Notting Hill อะไรตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลงจากรถเมล์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า Notting Hill จะมีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ย่าน Notting Hill เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่นั่งรถเมล์มา ที่นี่นะครับก็จะเป็นโซนที่มีพวกของวินเทจของโบราณขายต่างๆนะ บางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วมันจะมีตลาดที่ชื่อว่า Portobello Market นะครับ ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆ ขายพวกของวินเทจอาหารขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ย่าน Notting Hill เนี่ยมันจะมีที่ที่สวยก็คือเป็นพวกตึกพาสเทลต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูตึกอันนั้นด้วยนะครับ ที่จริงตอนแรกคิดว่าอยากจะมาวันธรรมดาเพราะว่ากลัววันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ แต่ว่าสุดท้ายก็มาวันเสาร์นะครับ เพราะว่าเราจะไปตลาด Portobello Market ด้วยเนาะซึ่ง Portobello Market เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากจะไปในวันที่มันมีร้านเปิดเยอะๆเนี่ยจะต้องไปวันศุกร์กับเสาร์นะครับผมก็เลยมาวันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าสมมติตรงที่มุมที่อยากถ่ายรูปคนเยอะไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันว่าจะทำยังไงนะ แต่ว่านี่ผมมาคนเดียวใช่ปะก็ก็จะมีไม้เซลฟี่เป็นเพื่อนเพื่อนรักของผมนะครับเป็นขาตั้งกล้อง tripod อะไรอย่างเงี้ยนะก็แชร์ให้ฟังเฉยๆโอเค เดี๋ยว ไปที่ location ดีกว่าครับ ระหว่างนี้ผมขอเดินก่อน โอเคครับ ก็ที่แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ ก็คือ Uxbridge Street นะครับ เขาบอกว่าก็เป็นถนนที่มีพวกตึกสีพาสเทลสวยๆนะ ผมก็เลยอยากจะไปดูนะครับ ไปเก็บภาพหน่อยเห็นคนเขาลงรูปกันเยอะ เออ แต่เข้าใจว่าที่จริงมันมีหลายโซนนะหมายถึงว่าหลายถนนที่มันมีพวกตึกพาสเทลสวยๆในย่าน Notting Hill อะครับ แต่ว่าผมก็ขอปักหมุดไปที่ Uxbridge Uxbridge Street ก่อนละกันนะ แล้วก็เออนี่กำลังเดินไปครับใน map บอกว่าประมาณ สาม นาที ไม่ไกลมากนะใกล้ถึงละ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Uxbridge Street แล้วนะครับ ซึ่งน่ารักมาก คือตึกพาสเทลต่างๆของเขาอะมันมันน่ารักมากเลย มันมีหลายโซนอยู่นะอันนี้ก็แบบเนี่ยข้างหลังนี้ก็จะมี ซึ่งถ้าใครอยากได้รูปน่ารักน่ารักนะ ผมว่าตรงนี้ก็แบบแนะนำเลยอะคือ cute มากนะ เดี๋ยวผมจะเอาไม้เซลฟี่ tripod ของผมออกมาแล้ว แล้วก็ตั้งถ่ายรูปคนเดียว <laughs> เรามาคนเดียวเราต้องช่วยตัวเอง เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บภาพประทับใจก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่โซน Uxbridge Street นะครับ ในย่าน Notting Hill ซึ่งจะบอกว่าตึกน่ารักมากๆนะครับ ยิ่งเดินเข้ามาในซอยต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแบบเอ่อพวกตึกที่เป็นสีพาสเทล สีน่ารักน่ารัก cute ๆอะไรอย่างเงี้ย เออแต่จะบอกว่าพวกตึกอันเนี้ยครับที่เป็นสีพาสเทลน่ารักน่ารักที่บางทีเราก็มาถ่ายรูปกันนะ คือมันเป็นมันเป็นบ้านคนนะครับ เป็นสถานที่แบบ private อะเพราะฉะนั้นอะเออเวลาเรามาถ่ายเราก็ต้องเคารพพื้นที่ส่วนบุคคลของเขาเหมือนกันเนาะเออแบบอย่าอย่าไปถ่ายแบบใกล้ๆประตูบ้านเขาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับก็ก็ต้องดูดีๆนะ แต่ว่าน่ารักมากเลยให้ดูอย่างข้างหลังเนี่ยเห็นปะเป็นตึกแบบสีม่วง สีฟ้า สีเหลือง นั่นแหละครับน่ารักมากๆสำหรับย่านนี้นะถ้าถ้าใครอยากได้รูปกับตึกน่ารักน่ารักอันนี้ก็แนะนำมาก เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งกล้อง tripod ของผมมาตั้งแล้วก็ถ่ายรูปละโอเค ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ Portobello Market นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น ทุกคนแล้วก็คือเมื่อกี้ผมก็เดินเล่นมานะ เดินตามตึกที่เป็นสีพาสเทลสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ตรงยังอยู่ตรง Uxbridge Street นี่แหละ แล้วก็นี่ก็มาเห็นว่าแถวเนี้ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Farmers Market นะครับ ซึ่งมันจะเปิดแค่วันเสาร์ ตอน สิบ โมงเช้าถึงบ่ายสองน่าลองเข้าไปดูเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาอะไรมาขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะครับ ส่วนนี้คือขาตั้งกล้อง tripod ของผม เมื่อกี้พอดีเอาออกมาถ่ายรูป แล้วก็ขี้เกียจเก็บอยู่นะครับ ก็เลยตั้งไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดู Farmers Market กัน อ่าครับ แล้วนี่เราก็อยู่ใน Farmers Market นะ ส่วนมากของที่เขาขายกันก็จะเป็นพวกของออร์แกนิกต่างๆนะครับ พวกผักผลไม้ต่างๆเนาะ แล้วก็มีพวกเบเกอรี่ dairy product ต่างๆ นมโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเดินผ่านร้านหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับผมก็คือร้านที่เขาขาย sausage roll นะเขาทำสดๆแบบนี้เลยที่จริงอยู่ผมอยู่หน้าร้านเขา นี่ซื้อมาละเขาจะมีหลายรสอยู่นะ แต่ผมเลือกรสแบบ sausage กับ onion มานะครับ ก็เป็นแบบเออไส้กรอกกับหัวหอม ราคาอยู่ที่ สอง ปอนด์นะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าเวลาที่เราไปกินตามร้านต่างๆที่นี่นะ แล้วก็ที่จริงราคานี้นี่เท่าเท่ากับเมืองไทยเลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวมาลองกินกันว่าเป็นยังไงนะ นี่นี่คือ sausage roll ที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับในราคา สอง ปอนด์กับขนาดนี้ผมถือว่า โอเคอยู่นะ แบบว่าราคารับได้แล้วก็ปริมาณเยอะนะครับ มาลองกินดีกว่าสำคัญที่รสชาตินะครับ อืม อืมอร่อยอร่อยมากจริงๆอืมอร่อย เฮ้ยดีมากอะ ขอเคี้ยวก่อนนะ แป้งยังกรอบอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวไส้กรอกก็เนื้อแน่นมาก แล้วเขาปรุงมากับพวก onion อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันมีรสหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกลมกล่อมกับไส้กรอกมากๆซึ่งดีมากๆเลยนะ Farmers Market นะครับ ผมเพิ่งเคยมาเหมือนกัน เพราะว่าปกติเวลาคนส่วนมากเขาไปเขาก็จะไปพวก Portobello Market นะที่ดังๆ ใช่ไหมแต่นี่เป็น Farmers Market ที่เขาเปิดแค่วันเสาร์นะครับ อย่างที่บอกไป สิบโมงเช้าถึงบ่ายสอง เออซึ่งก็ถือว่ามา ตรงเวลาพอดีนะครับ แบบบังเอิญก็ นี่แหละครับ Farmers Market ต่อไปผมว่าเดี๋ยวจะไป Portobello Market ละที่เป็นเออเส้นหลักนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมคุยกับน้องสาวมา น้องสาวก็บอกว่า แถบๆทางเดินไป Portobello Market เนี่ยมันก็จะมีระแวกที่ตึกสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถไปถ่ายรูปได้อีก นะครับ ก็โอเค เดี๋ยว ไปกันต่อดีกว่านะครับ ก็ระหว่างนี้ผมก็กำลังเดินไปนะครับ ผมคงไม่ถ่ายตลอดการเดินละกัน เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะ เพราะว่ามันอีกตั้ง สิบเอ็ด นาที <laughs> แต่ส่วนมากเวลาเดินทางที่นี่ครับ ผมก็จะเดินซะส่วนใหญ่นะ ถ้ามันไม่ไกลมาก ถ้าเดินแบบแบบ สิบ สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหา บางทีก็รถเมล์หรือก็นั่งนั่ง tube อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่เป็นรถไฟใต้ดิน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดดีกว่านะ ถ้าระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาถ่ายอีก โอเค บ๊ายบาย